สวัสดีครับ มาพาชมผักอีกชุดหนึ่งครับ อยู่หน้าบ้านพักครับ นี่ก็ปลูกแบบรีบๆนะครับ ไม่ค่อยจะสวยงามเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ติดแล้วครับ โตแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณอันนี้ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ปลูกลงไป มีสองชนิดครับ มีกวางตุ้งใบ นะครับ กวางตุ้งใบกับกวางตุ้งฮ่องเต้ก้านขาว นี่ครับหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เริ่มติดแล้วครับ ใบเริ่มเขียวแล้ว นี่ก็ใบเริ่มเขียวแล้วครับ วันนี้เราจะมาพรวนดินให้เขานะครับ รอบนี้ยังยังไม่เติมปุ๋ยนะครับ เพราะว่าตอนปลูกเนี่ยเราใส่ปุ๋ยไปแล้ว ครบหนึ่งสัปดาห์นี้เรายังไม่เติมปุ๋ยดีกว่า เดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ยในสัปดาห์ที่สองนะครับ ก็ชุดนี้ก็รออีกสองสัปดาห์ ครบสามสัปดาห์ประมาณนั้นก็จะจำหน่ายได้แล้วนะครับ เอามาทานได้ถ้าถ้าไม่จำหน่ายก็มาทานนะครับ ผักปลอดพิษชีวิตปลอดภัยนะครับ เพจเกษตรอินทรีย์ เพจเกษตรพื้นที่จำกัด sanee loonsri ด้วยนะครับ อ่ะมืดแล้วนะครับครับนะครับลาไปก่อนนะครับคลิปนี้ พามาชมพามาติดตามผักที่ เราปลูกไว้ นะครับ ไว้ดูนะครับหน้าบ้าน อ่าพอได้น่าจะได้ทานอยู่นะครับ ก็หลังจากพักดินไปแล้วคลิปนี้ก็มาติดตาม ที่เราปลูกไปครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ